ลายบริสุทธิ์จอมเซียนชนกับนิลงามกองปราบลายบริสุทธิ์ชนกับนิลงามกองปราบ จากบ้านส้องกับบ้านส้องกับบ้านส้องคุยปิดประจำวันประจำรอบประจำเดือนนะครับ
ลาย บริสุทธิ์จอมเซียน
ลายบริสุทธิ์จอมเซียนครับนี่คือลายบริสุทธิ์จอมเซียนครับจากบ้านส้องครับจากบ้านส้อง นายว่ามานบนำที่มาเองกับนายว่ามานบว่ามานะครับ
จอมเซียนจอมแต่
ครับจากที่บ้านบ้านส้องมากันเต็มดีเลยครับที่บ้านบ้านส้องครับ นี่เทศมนตรีมานบว่ามาครับ จากกองลายจอมเซียนเป็นเทศมนตรีด้วยครับ ครับคู่นี้เดิมพันหมากนะครับเดิมพันหมากครับ นี่ควายสอบลาน1 ลานกับช่องควายรวมเป็นช่องลานถึงมาเห็นเดินข้างในกันลุยไหม ครับลายจอมเซียนครับลายจอมเซียนจากบ้านส้องครับ
ที่บ้านจอมเข้าครับ
นิลงามกองปราบครับนิลงามกองปราบเข้าเลยครับนี่คือศึกใหญ่ศึกเท้ากอง สนามวัวไทยครับเป็นศึกประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับนี่คือ นิลงามกองปราบเราบันทึกวีซีดีไว้เป็นเกียรติประวัตินะครับ ครับรายการกีฬาพื้นบ้านด้วยชนช่องที่เบ็ดสังช่องที่เบ็ดก้อนครับการแลกกันได้ครับนี่นิลงามกองปราบครับ ดำกับแดงกับแล่อายครับดำกับแดงอีกสักครู่ครับอีกสักครู่ นี่คือนิลงามกองปราบครับ ตลาดรุ่นตลาดรั่วครับตลาดรุ่นตลาดรั่วคึกคักทีเดียวครับ คนหมาครับในสังเวียนคนหมา ดำระโนดกับดำระโนดพันคนเขาอยู่ ไอ้ไรวะ คอยแล่ต้นหนุ่ยแท่งโล หนุ่ยแท่งโลไอ้วันตึกไปอัดนะ ไฟดำเทียบเดียวปัดราทั่วหน้าครึ่งนะครับปัดราทั่วหน้า สิบต่อ5 ครึ่ง ครั้งสุดท้ายชนะส่วนปั๊มที่แยก ขัวกับที่แยกขัว ลายจากบ้านส้องลายจากบ้านส้องไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ยอื้อก่อน ไอ้หนุ่ยอื้อก่อนหนุ่ยอื้อก่อนเจ้านาย นี่กับกล้องนายตะน้ำหัวไทยกับ เป็นการชนระหว่างกล้องนายตะน้ำหัวไทยกับนายตะน้ำบันซองกับนี่นายตะน้ำบันซองเดินผ่านกล้องครับ แดงนี่ก็ยอดไม่ธรรมดาทีเดียวครับ นี่สู้เลยครับ ไอ้ดำโดน ตั้งลักก่อนนะมา นี่ไอ้แดงนี่กวาดนัดนัดทีเดียวไอ้ไล่นี่กวาดนัดนัด คนหมากับคนหมา นี่น้ำกองปราบกับนี่น้ำกองปราบ จะตัดสินใจก้าวได้ไหมครับรอยอดอนุ รอยอดไอ้ตอนนู้นนี่ไม่ธรรมดาครับยอดจากบ้านส้องไม่ธรรมดา ข่าวตึงกับกวาดตำตำตำเลยครับ ผ่านแล้ว 1 นาทีครับ ผ่านแล้ว 1 นาทีครับ ผ่านแล้ว 1 นาที ไอ้ดำต้อง
มันไม่เชื่อเลยไปว่าได้ไม่ได้
พี่เลี้ยงครับ พี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายครับ
เจ๊ตายมึงกูข้าวไปว่า
นิลกองปราบครับ นิลกองปราบ เข้าไปแล้วครับ นี่ไอ้แดงดัก ไอ้ลายแดงดัก ไอ้ลายดัก ไอ้ดำอัดเข้าไป ไอ้ลายจี้เข้าไปแล้วครับ นี่ไอ้นิลกองปราบจี้เข้าไป ไม่ใช่ลายจี้ นี่ความมันเริ่มมาเยือนเลยครับ ความมันเริ่มมาเยือน นิลกองปราบเข้าไปทักทายอีกครั้งครับ หลังจากเล่นน้ำอยู่ฝั่ง เข้าไปไหมครับ นิลกองปราบเข้าไปไหม แต่ยอดมันสั้นหวา เข้าไปพรือ เข้าไปไหม นิลกองปราบเข้าไปจี้ ไอ้ลายได้ทำอะไรมั่ง นี่ลายกองปราบเข้าไป ไอ้ลายแทงดัก ไอ้นิลกองปราบโยกเข้าไป เข้าไปล้วง เข้าไปล้วง ไอ้ดำเข้าไปล้วง ดำสนามบ้านส้องนะครับ ดำมันสนามช่องโคพิกุล ช่องเขาครับ แดงอันลายแดงนี่ครับ บ้านส้องกับบ้านส้อง ผ่านแล้ว 10 นาทีครับ ผ่านแล้ว 10 นาที ไอ้ลายเข้าไปทักทาย นิลกองปราบ ไอ้ดำตั้งไว้ ตั้งยอดท่าไว้ ตั้งยอดจิกเข้าไปข้างใน จิกถึงไม่ถึง ผ่านแล้ว 12 นาทีครับ 12 นาที นิลกองปราบจิกเข้าไป ไอ้ลายโต้มา นิลกองปราบทำพรือ แก้ปัญหาพรือ กับไอ้หนูยอดปัญญาเป็นเลย ยิ่งชนยิ่งเสียเปรียบเลยครับ นิลกองปราบยิ่งชนยิ่งเสียเปรียบ เข้าไปไหม นี่ไอ้ดำจิกเข้าไป ไอ้ลายดังดัก ไอ้ลายอัดเข้าไป นี่ไอ้ดำจิกเข้าไป ดันกันทีนี้แหละ นี่เริ่มประลองกำลังกันแล้ว นิลดันมา รักใครเชียร์ใครกับวัวล้านด้วยกันทั้งสองฝ่าย นี่ไอ้ลายดันมา ไอ้นิลโต้มา ใครโชคของใคร ไอ้ลายสับมาเต็มๆ นี่ ไอ้นิลอัดเข้าไป นิลอัดเข้าไป อยู่ที่ใครได้ก่อนกันนี่ ปลายยอดปลายยอด ไอ้ลายดันไปหน้าบ้างเลย คนก็ดันกว่ามือก็ไอ้ลายแดงครับคนก็กว่ามือก็ไอ้ลายแดงโดนครับ นี่อัดกันไปอัดกันมาอยู่ นี่ไอ้ลายดันไป ไอ้ดำดันไปลายโตมานี่อัดเข้ากันนี่ นี่ ใครอยู่ใครไปสักครู่มีคำตอบค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจตื่นเต้น
น้ำมั่งเลยลงน้ำมั่ง
ไอ้ปลายยอดก้องไข่ ดันกันไปดันกันมา นี่ไอ้ลายซับเข้าไป ไอ้ลายอัดเข้าไป
ไปนะเราไม่แรง
ไอ้ลายดักปลายยอดก็ไอ้ลายดักปลายยอดไอ้ดำก็จิกไปเลยไอ้ดำจิกไปไอ้ลายดัก นี่ไอ้ลายจิกไป ไอ้นี่นัดเข้าไป มาแล้ว19 นาทีครับ19 นาที ไอ้ลายจิกเข้ามาไอ้นี่นางกองปราบดันไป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  นี่กองปราบดันไป ควายดำกับควายดำดันไป นี่เริ่มออกฤทธิ์ออกแรงแล้ว นี่ ดำมัดเข้าไป ดำพลักไป นี่ไอ้ลายก็มีโต แต่ว่าถ้าชนมัดนี่ควายดำไม่กลัว ถ้าชนใจย้อนนั้นดำน่าจะสู้ไม่ได้แต่ถ้าชนควัดกันวันนี้ก็ว่าดำมีสิทธิ์ ไอ้ไล่ว่ามีสิทธิ์ได้ควัดนะ ควายดำก็ซับเข้าไปเลย พาแลเยอะนะที่ครับพาแลเยอะนะที่ นี่ ไอ้ดำมัดเข้าไป ไอ้ดำจีเข้าไป ไอ้ลายต้องมาล่างก่อนเพื่อบรรเทาไอ้ลายโต ไอ้ลายแดงกับดำคือนิลกับนิลจงนิลกองปราบ
มาโล อันนี้ขึ้นมานั่นเลย
นี่โตกันไปโตกันมา นี่
เห็นหน้าผู้เนี่ย
ไอ้ลายโดนไอ้ลายโดนไอ้นิลทำเสี้ยวนิลทำเสี้ยว นิลทำเสี้ยวนี่แก็บดีใจ เจ้านายนุ้ยแก็บดีใจนี่เจ้านายนุ้ยแก็บดีใจอย่าเพิ่งแก็บนะ ถ้าขอในนี่หนาเดียวมัน ปล่อยได้เจ้านายนี่ นี่หมุนกัน นี่ นี่ไปดีใจกันแล้วนี่ นี่ทีมไหนครับ ทีมไหน นี่ นี่ ไอ้ลายดันไป ไอ้แดงดันไป ไอ้ลายแดงนะครับ ไอ้ลายไม่ถึงแดง นี่ ไอ้ลายก็ยังมีพิษ นี่ ลายยอดครับ ลายยอด นี่ ผ่านแล้ว 30 นาทีครับ ผ่านแล้ว 30 นาที ลายยอดถึงไม่ถึง นี่ดันไป นี่ ทางควายทางก็มีแผลเห็นก็มีร่องมีรอยมีรู นี่ ปลายยอด นี่ ใครถูกของใคร เอ้ย ดันกันไป อันนี้ก็โดนเลือดอาบแล้วครับ นี่ไอ้ลายทำตาจะใช้ประโยชน์ ใช้ไปแล้วแล้วนี่ ลายกดลายกดลายกดตาน้อยไม่ไหวไอ้ลายตาน้อยไม่ไหวนินกองปราบนี่ดันไปนี่ ดันกระโตไปยกมา ค่อนข้างจะดูดีครับค่อนข้างจะดูดี นี่ไอ้ลายมันทำตาจะ ไปล่างเพื่อมาหน้าไปล่างเพื่อมาหน้าลายบอกไม่ใช่ไปไหน นี่หนุ่ยจับกันหรอวะก่อน หนุ่ยอยู่บ้านต้องหนุ่ยจับกันหรอวะก่อน <laughs> ดำลานโนดกับดำลานโนดกับทีมานครับ นี่ประโยชน์ ดำกับดำกับดำกับยัง เสียบเรียวครับ นี่ดันกันไปดันกันมานี่ไอ้ลายกระโตไปไอ้ลายประโยชน์ไป เน้นการเข้ามา ผ่านแล้ว40 นาทีกับผ่านแล้ว38 นาที38 วินาที10 38 นาทีกับผ่านแล้ว38 นาทีนี่ ใครจะทำก้อยใครทำก้อย ใครทำก้อย นี่หนุ่ยขนาดนี้หนุ่ยไปหาหลากปลาแล้ว
40 ว่าแล้ว
นี่ไอ้นินกับนินไอ้ดำกับจีเข้าไป ผ่านแล้ว41 นาทีกับ41 นาที
นู่นเหรอเราอีนาย
นี่ไอ้ดำวิทย์ไปไอ้ดำอัดเข้าไปไอ้ดำอัดเข้าไป ไอ้ดำอัดเข้าไป ดำจีติดแหละดำจีติด นินกองปราบกับนินกองปราบช่องเข้ากับกองทนามโคไปคนว่าใจ นี่ใจประยศใจประยศ
ออกปลาไปจากตัวได้เลยมันเก็บได้ไม่เดียว ออก ไปหาเรือมัน
นี่อะไรดันไป นี่อะไรอันเข้าไปไอ้ดำอัดเข้าไป ไล่ทุกที่ ไอ้ดำอัดเข้าไป นี่ ผ่านแล้ว44 นาทีครับผ่านแล้ว44 นาทีไล่นี้ก็สู้กับสู้ ใจหมากเลยครับใจหมากทั้งคู่นะครับทั้งดำทั้งแดง นี่ค่อนข้างจะชนดอนครับชนดอน นี่ไอ้ลายชายประโยชน์ดอนนี่เดี๋ยวครับลายแดงนะครับลายแดง ลายบริสุทธิ์จอมเซียนกับลายบริสุทธิ์จอมเซียน กับแดง กับแดง ไม่ไปไหน อยู่กันแต่ในหนองน้ำนี่แหละ เอาตา ไอ้ลายโต้ ไอ้ดำก็โต้ ต่างฝ่ายต่างใช้ปลายยอด นี่ปลายยอดเจอปลายยอด โต้กันมันทีเดียว นิลกองปราบ นิลกองปราบโต้ ไอ้ลายแดงก็ลายแดง ยอดปลายเข้าขวาเข้าซ้าย ยอดขวาเข้าซ้าย แตกครับแตก ผ่านแล้ว 46 นาทีครับ 46 นาที นี่ นิลกองปราบดันไป นิลกองปราบดันไป นี่ ดันไป ไอ้แดงก็โต้มา ไอ้ดำก็จี้เข้าไป ไอ้ดำจี้เข้าไป ไอ้ดำจี้เข้าไป นี่ เข้าไป นี่ ใครถูกของใคร ใครถูกของใคร ใครจับใคร ใครจับใคร ใครจับของใครบิด นี่ ค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจคู่นี้ครับ นี่ ยังไม่รู้ว่าใครจับใคร นี่ นี่ ยังไม่รู้ว่าใครจับใคร นี่ ผ่านแล้ว 50 นาที ผ่านแล้ว 50 นาที
ขึ้นบนแล้ว ขึ้นบนแล้ว
นี่ ดันไป ไอ้แดงก็มีโต้ตลอด ไอ้แดงใช้ปลายยอด ไอ้แดงใช้ปลายยอดสองดอกเต็มๆ ไอ้ดำสะดุ้งครับ นี่ ไอ้แดงใช้ปลายยอด นี่ ใช้ไป เข้าไป นิลกองปราบก็ยังไม่สะดุ้งสะเทือนครับ ไอ้ดำโดนก็สองดอกเต็มๆ นี่ นี่ 55 นาทีผ่านเลยครับ 55 นาทีผ่าน ยังไม่มีผลแพ้ชนะนะครับ 55 นาทีผ่านเลยครับ นี่ ไอ้แดงวิดมา ไอ้ลายไปหลัง ไอ้ลายไปหลัง ลายไปหลัง นี่กองเชียร์บ้านส้องครับ กองเชียร์บ้านส้อง ตื่นตาตื่นใจ นี่ยังไปนะ นี่นะ กองปราบยังไปนะ นี่ ใช้ปลายยอดทั้งคู่ ผ่านแล้ว 60 นาทีครับ ผ่านแล้ว 60 นาที ไอ้ดำยิ่งเป็นรองลึกนะ ไอ้ดำยิ่งเสียเปรียบลึก ไอ้ดำเสียเปรียบลึก ยิ่งผ่านนาที 60 นาที ครับ นิลงามกองปราบครับ ตอนนี้อ้าปากหวอแล้ว ผ่านแล้ว 61 นาทีครับ ผ่านแล้ว 61 นาที 1 ชั่วโมงกับ 1 นาที ดำไปหลัง ดำไปหลัง อัดข้างนี่ ไอ้แดงโต้ไป นี่ แดงก็โต้ ดำก็โต้ 63 นาทีครับ 63 นาที 63 นาที ควายดำไปหลัง ควายดำไปหลัง นี่ นิลยังมีโต้ มีโต้ มีก๊อกวิเศษ นิลยังโต้เข้ามา ควายดำไปหลังครับ ควายดำโดนเลยละครับ ไปหลังครับ ไปหลัง 11 เลยครับ นิลกองปราบเสียเปรียบ 11 แล้วตอนนี้ครับ เอาแต่ถอยครับ นี่ ดำไปหลังครับ ดำไปหลัง
หลังครับ ไปหลังแล้ว
นี่ โดนเยอะ
ไอ้เหนื่อย
โดนเยอะ 65 นาทีครับ 65 นาที นี่ ราคาแบนติดดินแล้วนาทีนี้ครับ ควายดำเสียเปรียบครับ ยอดไอ้แดงยังทำงานได้เลยครับ ไอ้แดงไม่ทำให้ทีมงานบ้านส้องผิดหวังครับ นาทีนี้ครับ นาทีนี้ นี่ ปลายยอดยังทำงานได้ผลครับ ได้ผล นี่ ไอ้แดงยังมีปลายยอด ไอ้ดำเอาแต่ถอยครับ ไม่โต้ ไม่ตอบ ไม่เข้า ไม่อัด นี่ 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 แดงได้ใจทีเดียวครับ แดงขี้ออกครับ นาทีนี้แดงขี้ออก เรื่องขี้ออกไม่ใช่สำคัญ แต่สำคัญว่าตอนนี้ดำกำลังจะไปแล้วครับ นี่ มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นมั่ง อีกสักครู่ต้องแลกัน ไอ้เรื่องดำเป็นรองลึกกันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เพราะเป็นรองตั้งแต่นาทีแรกที่ชนครับ ยิ่งชนยิ่งลึก 67 กับ 67 นาที ควายแดงนี่ก็ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวครับ ผ่านแล้ว 69 นาทีครับ 1 ชั่วโมงกับ 9 นาที นี่ไปหลังเลยครับ ไปหลังสารภาพเลยครับ ควายนิลกองปราบ ได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้ไม้เดียวแล้ว 1 ชั่วโมง 11 นาทีครับ 1 ชั่วโมง 11 นาที นิลยอมแพ้ครับ นิลยอมแพ้ นั่นแหละนะครับ จากบ้านส้องครับ ลายบริสุทธิ์จอมเซียนครับ ลายบริสุทธิ์จอมเซียนเป็นฝ่ายชนะครับ ครับ ก็จากบ้านส้องกับบ้านส้องเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับท่านเทศมนตรีมาโนช ว่ามา
รับรางวัลครับ รับรางวัล ลมกว้าง ลมกว้าง